ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Yamaha นะครับ รุ่น เอฟ จี หนึ่งห้าสอง นะครับ เป็น Yamaha ทรง โอ เอ็ม นะครับ เป็น Yamaha ป้ายส้มครับ สเปคไม้ก็เป็น all laminate ครับ ไม้หน้าเป็น spruce นะครับ ก็ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่ครับ ไม้หลังก็ มีรอยสะกิดบ้างนะครับ แล้วก็มีผิวแลกเกอร์ นิดหน่อยครับ ตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงขอบตรงนี้นะครับ ก็ตรงขอบ สะกิดตรงนี้นะครับ ขอก็มาฮอกกานีก็มีริ้วรอยบ้างครับ ลูกบิดเป็นแบบฝาครอบปั๊ม Yamaha Japan นะ โลโก้ Yamaha นี่ fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ fret ก็สึกบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานบ้างนะครับ เปลี่ยนสายใหม่เบอร์สิบเอ็ดครับ ถ้าชิ่งอยู่มา สองจุดเจ็ด ครับ ลองใช้ pick เล่นดูบ้างนะครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Yamaha เอฟ จี หนึ่งห้าสอง นะครับ ขอบคุณครับ